กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะแม่เพชรก็จะ เอาเรื่องอที่มีประโยชน์มาฝากคุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะ ก็ จะแนะนำเรื่องอผู้หญิงทั้งหลายนะคะให้มารักสุขภาพกันนะคะเกี่ยวกับ มดลูกนะคะมดลูกของเรานะคะผู้หญิงทุกคนต้องในช่วงในช่วงแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยควรจะทานว่านชักมดลูกนะคะ ซึ่งตัวว่านชักมดลูกนี้ทานได้ทั้งแบบสดแบบสดก็คือซื้อหัวมาแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดมาฝานๆแล้วก็ ต้มกับน้ำร้อนแล้วก็นำมาดื่มนะคะหรือไม่ก็ทำเป็น ชาชงก็ได้นะคะชงสดหรือถ้าชงสดก็ประมาณสามชิ้นนะคะเพราะว่าถ้าใส่เยอะมันจะเฟื่อนนะก็สามชิ้นใส่กับน้ำร้อนนะคะใส่ใส่กับน้ำร้อนนะแล้วรอให้มันอุ่นๆแล้วค่อยดื่มนะคะแล้วก็ จะเป็นแบบแห้งที่ตากแห้งก็ใส่ประมาณ สามสี่ ชิ้นแล้วก็ทอนทานได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะทานดื่มแทนน้ำก็ได้แต่ว่าคือให้มันพอดีนะคะมันก็จะช่วยปรับฮอร์โมนเอสโตรเจนของเพศหญิงนะคะให้เลือดลมไหลเวียนดีนะคะช่วยในด้านผิวพรรณนะคะอ่าแล้วก็ขับน้ำคาวปลาทำให้มดลูกเข้าอู่นะคะอ่ามดลูกต่ำใครที่เป็นมดลูกต่ำเจ็บประจำเดือนอย่างเงี้ยคือช่วยได้หมดนะคะซึ่งอ่าถ้าใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวแม่เพชรให้เบอร์โทรหรือ add ไลน์ได้นะอ่าจะจะอย่าเอาแบบหัวสดตอนนี้ไม่มีนะเพราะว่ามันลงดินหมดนะจะมีแต่หัวแห้งที่แบบเออเขา เอ่อ ตากแดดสะอาดแล้วนะคะแล้วเราค่อยเอามาชงดื่มกินซึ่งตัวแม่เพชรเองก็ทานประจำนะเพราะว่าด้วยความที่ผู้หญิงเรานะทำงานหนักทั้งคลอดลูกทั้งทำงานหนักยกของหนักเนี่ยเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้มดลูกมัน มันเข้าอู่ให้ให้มดลูกไม่ต่ำอ่ะเขาจะช่วยดึงมดลูกให้ลอยขึ้นนะคะทุกคนหรือแบบแคปซูลก็มีนะคะแบบแคปซูลแบบสิบแคปซูลยี่สิบแคปซูลนะอ่าสามารถสั่งแม่เพชรได้เลยนะคะแล้วก็ในการที่เราทานประจำมันจะทำให้อ่าฟอกเลือดช่วยในด้านฟอกเลือดทำให้ผิวพรรณสดใสนะสิวฝ้ากระจุดด่างดำก็ช่วยได้นะในการที่ที่เราทานว่านชักมดลูกแต่ว่าเราทานก็อาจจะแบบว่าถ้าทานแบบแคปซูลก็อาจจะทานอ่าเดือนนี้ทานหมดหมดสิบแคปซูลเงี้ยอาจจะเว้นไปสัก สองสาม เดือนค่อยทานอีกหรือทานเป็นชาคือเราเหนือสิ่งอื่นใดคือเราเราอะไรก็ตามที่แบบว่าเรากินเยอะมันก็จะเกิดโทษแต่ว่าถ้าเราเราทานในสัดส่วนที่พอดีมันก็จะทำให้เกิดประโยชน์ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะผู้หญิงทุกคนอย่ารอนะคะอย่ารอให้ปัญหาเกี่ยวกับมดลูกหรือว่าเกี่ยวกับ ปัญหาของผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยมันเกิดขึ้นค่อยแก้ไขนะคะ ไม่ว่าเราจะทำไม่ว่าเราจะเป็นอะไร คือตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีโรคอะไรเราสมบูรณ์ แต่เราก็ต้องทานนะ เราก็ต้องทานว่านชักชักมดลูกนะคะ ทุกคนนะเพื่อที่จะ รักษานะระดับฮอร์โมนให้ปกติ แล้วก็ ช่วยในด้านการฟอกเลือดนะคะ ในด้านการ ดูแลผิวพรรณนะคะ ถ้าใครสนใจแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์แม่เพชรด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าอยากติดตามแม่เพชรทางช่อง Facebook ก็จะเป็น ช่องแม่พิมพ์เข้าไปเลยนะ ในค้นหาเป็นแม่เพชรเพชรศิราเลบินนะคะ ขอบคุณค่ะ